สวัสดีครับ มาชมสถานปฏิบัติธรรม วัดเขาวงถ้ำนารายณ์ต่อนะครับ ข้างหลังองค์พระนี้ก็จะเป็นโถงถ้ำนะครับ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับข้างใน ตามเข้ามาครับ นี่ภายในโถงถ้ำก็จะมีพระพุทธรูปต่างๆ มีคล้ายๆเป็นที่นั่งปฏิบัติธรรม ก็จะมีแสงไฟสว่างครับไม่มืด รอบๆก็จะมีโถงถ้ำต่างๆนะครับ เป็นคูหาต่างๆ แยกออกไป เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ มีแสงไฟตลอดนะครับ เป็นทางเดิน เดินขึ้นเล็กน้อย จะเป็นคูหาถ้ำคูหาต่างๆ